วันนี้ผมพามาชมงานหลังคาหน้ากว้างๆกันอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่หน้ากว้างอย่างเดียวนะครับ แต่ยังยาวด้วย สวัสดีครับ ผมช่างปอง PaPaRoof นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ ฮาบิเทีย โมทีฟ นะครับ บ้านเดี่ยว ย่านรามอินทราปัญญาอินทรานะครับ อยู่ใกล้ๆกับ Safari World เนาะวันนี้ผมพามาชมงานหลังคาหน้ากว้างๆกันอีกแล้วนะครับ หน้ากว้างขนาดไหนนะ หน้ากว้าง เก้าเมตรหกเซนกันเลยทีเดียว หลังเนี้ยไม่ใช่แค่หน้ากว้างอย่างเดียวนะครับ แต่ยังยาวด้วย ซึ่งความยาวเนี่ยยาวถึงเจ็ดเมตรหกสิบสองเซนเลย แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งโครงหน้ากว้างอย่างเงี้ย พอหน้ากว้างๆเนี่ยเราเลยต้องใช้เหล็ก สาม ชั้นนะครับ ตรงนี้เราใช้เป็นเหล็กกล่องสี่กล่องหก และก็กล่องสี่นะครับ แล้วก็เป็นเหล็กมก สามจุดสอง ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้เหล็กหนาเนี่ยครับอาจจะตกท้องช้างได้ แต่อันนี้ไม่มีตกท้องช้างเลยนะครับสำหรับโครงนี้ไม่ตกเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเราตัดสีไว้ด้วย เราเล่นลูกเล่นในการตัดสีเป็นเทาขาวแล้วก็เทานะครับ เพื่อให้มีลูกเล่น layer ของเขา ในส่วนของแผ่นด้านบน เรามุงกันไว้ด้วยแผ่นไวนิลทองเรียบของ วี จี รุ่น Snow Roof นะครับ ก็ตรงนี้หนา หก มิลกันเลย แล้วก็กันเสียงกันความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝ้าเมทัลชีทเนี่ย เราเป็นฝ้าเมทัลชีทลายไม้สีอ่อนนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าจะค่อนข้างนิยมเป็นฝ้าเมทัลชีทลายไม้ แต่จะมีสีอ่อนกับสีเข้มให้เลือก สีที่นิยมก็จะเป็นสีอ่อนนะครับ เพราะว่าเวลาทำออกมาแล้วเนี่ยตอนกลางคืนก็ยังดูสวยงามนะครับ ดูไม่มืดมากจนเกินไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความชอบนะครับ เมื่อเราชอบแล้วไม่มีอะไรที่ไม่สวยนะครับ เพราะถ้าเราชอบสีเข้ม เราก็เลือกสีเข้มนะครับ บางคนอาจจะชอบสีเข้ม บางคนอาจจะชอบสีอ่อน ตรงนี้ก็ติดไฟริบบิ้นเนาะ เป็นไฟริบบิ้นแสงส้มไว้ทั้งหมด เจ็ด เส้น เพราะว่าโครงนี้ยาวประมาณเจ็ดเมตรหกสิบสอง อย่างที่บอก พอยาวเจ็ดเมตรหกสิบสอง ปุ๊บทำให้เราต้องติดไฟริบบิ้นเนี่ยประมาณ เจ็ด เส้น ช่วงระยะเว้นเขาก็อยู่ประมาณไม่เกินเมตรหนึ่งนะครับ แบบนี้เลย แล้วเราก็ทำสวิตช์ไว้ทั้งหมด สาม ดับเนาะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ตรงโรงรถ แต่เราทำตรงในส่วนของหน้าบ้านไปด้วยนะครับ หน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เราก็ติดไฟริบบิ้นไว้เส้นหนึ่งเนาะ ตรงนี้เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับหน้าบ้าน เพราะว่าโครงนี้เราทำเป็นโครงเท้าแขนนะครับ ตรงนี้ยื่นออกมาประมาณเมตรห้าสิบเนาะก็ไม่ได้ยื่นเยอะมาก แล้วเราก็เลยทำเป็นเท้าแขนเอาไว้ แล้วเราต่อท่อเนี่ยลงทางด้านข้างบ้าน ซึ่งท่อน้ำทิ้งนะครับของเราเนี่ยเราก็มีการทาสีเนาะให้เข้ากับตัวโครงเหล็กและก็เข้ากับตัวบ้าน ในส่วนที่อยู่ติดกับโครงเหล็กเราก็จะทาสีเหล็ก ในส่วนที่ติดกับตัวบ้านแล้วก็ทาสีบ้านแบบนี้นะครับ อ่า จะได้ดูกลมกลืนกันสวยงามเนาะ ฐานรากนะครับ เราลงเป็นเข็มไมโครพายไว้นะครับ เข็มไมโครพายหลังเนี้ยเราลงไว้ลึก สิบหกจุดห้า เมตรนะครับ ก็จริงๆเข็มไมโครพายเนี่ยคือที่เราบอกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลอันนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะลงไม่ถึง สิบแปด เมตรก็ได้ อย่างเช่น อาจจะลงบางพื้นที่ลงได้ สิบห้า เมตร สิบหก เมตร สิบเจ็ด เมตร อย่างเงี้ยได้ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าต้องเป็น สิบแปด เมตรเนาะเพราะว่าถ้าบางทีเราลงลึกเช่น ลงถึงดินดานเนี่ยสิบหก เมตรละเราต่อเข้าไปเรื่อยๆมีโอกาสที่เข็มจะหักได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราถึงเน้นคำว่าตอกโบเขานะครับก็คือเรานับให้นะครับว่าถ้าถึงดินดานแล้วนะครับเราก็หยุดนะครับตามขั้นตอนการนับโบเขานะครับแล้วก็ในส่วนของเสาเนี่ยครับเราทำเป็นเสาแบบชุดใหญ่เลยครับด้านนอกเราทำเป็นสี่คูณสี่ทั้งหมดสองต้นส่วนด้านในสองต้นเราทำเป็นสี่คูณสองเอาไว้แล้วเราก็ตัดสีไว้ให้แบบนี้นะครับก็จะได้มีลูกเล่นไม่ดูแข็งจนเกินไปนะครับด้านล่างเนี่ยเราก็มีการตัดจอยแยกเอาไว้จากพื้นโรงรถเนาะถ้าเราไม่ได้ตัดเอาไว้เนี่ยเวลาที่พื้นโรงรถเขาทรุดแต่หลังคาไม่ทรุด footing นี้ไม่ทรุดเขาจะได้ไม่ต้องดึงกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องตัดจอยเอาไว้อย่างนี้เนาะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเขาดึงกันเนี่ยเขาจะลามให้ปูนแตก แบบนั้นก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องตัดจอยเอาไว้ตรงนี้นะครับหัวปูนเราก่อให้ทุกหลังเนาะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเราก่อหัวปูนให้กับลูกค้าทุกหลังเลยเพราะว่าเราจะได้กันน้ำผ่านนะครับ จะได้ไม่เป็นสนิมเนาะในส่วนของเข็มไมโครพายเนี่ยหลังเนี้ยเราลงไว้สามหลุมคู่หน้าสองแล้วก็ด้านในอีกหนึ่งด้านในเนี่ยเราก็ลงเป็นเสาสี่คูณสี่เอาไว้เนาะเพราะว่าจริงๆด้านในเนี่ยหลักๆก็ไม่ค่อยได้โชว์ก็สามารถที่จะใช้เป็นเสาที่ไม่ได้ต้องตกแต่งอะไรได้ก็ตรงนี้รับน้ำหนักได้ครับถัดมานะครับในส่วนของรางน้ำเนาะ รางน้ำหลังเนี้ยเราใช้เป็นรางน้ำท้องใหญ่พิเศษเลยก็คือเราใช้รางน้ำท้องสามสิบเซนหรือสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับเรามีการติดตะแกรงกันใบไม้เอาไว้เนาะถ้าเราไม่มีตะแกรงกันใบไม้ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรผลที่เกิดคือใบไม้เนี่ยเขาจะไปอุดตันอยู่ในรางน้ำพอเขาอุดตันอยู่ในรางน้ำน้ำระบายไม่ได้ทีนี้งานเข้าครับน้ำทะลักเข้าฝ้านะครับแต่ข้อดีของการที่เรามีตะแกรงกันใบไม้เนี่ยมันทำให้ใบไม้ไม่ตกลงไปขังอยู่ในท่อแต่ใบไม้เนี่ยเขาก็อาจจะคาอยู่บนในส่วนของตะแกรงได้นะครับแต่ว่าในส่วนของตะแกรงเนี่ยเนื่องจากตะแกรงเนี่ยเขายาวตามหน้าโครงเลยก็คือเก้าเมตรหกเซนเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ปิดปกคลุมตัวตะแกรงทั้งหมดอยู่แล้วน้ำสามารถที่จะไหลมาแล้วก็ลงในรางได้แล้วก็กระจายไปเข้าท่อได้ตามปกติทั้งสองฝั่งนะครับครับและนี่ก็เป็นหลังคาหน้ากว้างๆอีกหลังหนึ่งนะครับที่ทางร้านช่างปอง Papa Roof ได้ทำมาไว้นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านไหนเนาะที่สนใจจะทำโรงรถแบบนี้นะครับซึ่งสามารถจอดรถได้ถึงสามจอดเพราะว่าหน้ากว้างกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเสากลางมาเกะกะแบบนี้เลยนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ช่างปองนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สอง สี่ สอง สี่นะครับหรือ add ไปที่ ไลน์ แอด แอท ที ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะครับก็จะมีน้องแอดมินคอยให้คำตอบนะครับคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับช่างปองเชี่ยวชาญจริงไม่ทิ้งงานรับประกันนานต้องช่างปองนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม